แล้วลูก ระวังระวัง
ว้าว เป็นอะไรค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย งั้นแล้วมันน่าอยากตั้งหน้าตัว โอ้โอ้ เออเดี๋ยวดีใจ อ้าว
นั่งตัก
โอ้ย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 นั่นแหละเจ็บเจ็บ
งั้นแล้วไปข้างหลัง
โอ้
ข้างหลัง
แม่มันเปิดกระจกคนเดียว
อ่าไปได้ไปได้ไปได้
มันเปิดกระจกคนเดียว
ลูกลูกกำไว้เลยกำน้องเหลือไว้ค่ะลูกเออล็อกไว้เลยเออเออล็อกคอไว้นั่นน่ะ
เฮ้ยนั่นแหละ
ล็อกคอไว้เลยเออนั่น เหลือนะ
เอ๊ะน้ำกาเต็ม
สุว่านางจะตื่นเต้น
เอ๊ะพอน้ำกาเต็มโลละ กระโดดขึ้นกระโดดลง
เดี๋ยวถ้ามันมาถ้ามันมาตั้งหน้าลูกล็อกไว้เลยนะ
ฮะ
แม่คันมันวิ่งไปวิ่งมาคน
แล้วกดกระจกคนเดียวอะ
อ๋อมันจะกดกระจกก็หาลูก